เป็นหวัดอยู่บ้าง
เป็นเนื้อค่อย เอาบันทึกวิดีโอแล้วจับจับบัด
ไป ไก่นึ่งสมุนไพร
อัลลักกา
อืม วัยรุ่นทำกับข้าว
นางสมควรติดใจเลยเหรอ
เออ มีคนเห็นให้กินบ่
ฮะ
ไม่มันมีคนเห็นให้กินก็ดี
เออบัว
เออ บ่ได้ยากเลย เป็นเจ้าบ้าน นั่นนะท่านสุดยอด เขาซื้อไปไว้เจ้าแล้วท่าน
เจ้าอยู่นี่ละนี่นั่งอยู่
เออ ไม่ใช่ว่า เขาไปขอพรมาอยู่ไหม
เขาถือมานำ
อืม
บ่เป็นหยังเนาะ เจ้าก็นั่งอยู่นี่เนาะ
เออ
ค่อยบ่ถือเด้
ไปก็เพื่อนเขาเขาถือดิ
คันถือมันนะ
เนี่ย โอเค
แต่เขาบ่ตัดเล็บตีนไก่ให้เลยวะ
เออ เดิมๆไม่รู้ โอ้น้ำหมกเลยนะ นี่ละท่านสุดยอด Amazing
อืม แต่ไก่ตัวนี้ดีเลยได้เอาไปไหว้อันนี้น่ะ งามว่ะ
งามเนาะ
สอดนิ้วงามไปเลย
อืม สุดยอดแล้วท่าน
ไปไปไหว้เจ้ามันต้องอย่างนี้ล่ะ
อืม
สอดนิ้วงามๆเลย
ไอ้ตัวใหญ่ๆเนาะ
อืม เสียดายบ่มีหม้อซึ้งไอ้ที่ว่านึ่งกับไอ้เตาแก๊สเนาะ
นะ ตัวไหน
หม้อซึ้งที่ว่านึ่งกับเตาแก๊สมา
หมดหนึ่ง
หม้อซึ้งซึ้งซึ้งอ่ะ
อ๋อเออ
ที่นึ่งกับเตาแก๊สนะโอ้แนวนั้นแห้ง
มันดีดิ
โอ้ยสุกคักแหละ แป๊บเดียว แก๊สมันเล็งได้ไง
เออ
เตาไฟฟ้ามันเล็งบ่ได้
มันไปเรื่อยๆเนาะ
อืม มันเป็นแบบสโลไลน์
เดี๋ยวก็สุกเหมือนกันนะ
สุกอยู่ แต่ในบางอาหารบางสิ่งบางอย่างหักบ่ได้
เดี๋ยวรอให้ค่อยมีทุกอย่าง ให้ค่อยไปประจำกันนะ ค่อยประจำปุ๊บหนึ่งไป ทุกอย่างเนี่ย
อันเป็นประจำค่อยก็อาจ ค่อยก็อาจถ้าว่าบ่ได้ ถ้าเขาส่งกลับบริษัทก็ค่อยอาจสิมาเองงานนำเจ้าเด้
นะ
ค่อยอาจสิมาเองงานค่อยเริ่มติดขอนแก่นแล้วเด้เนี่ย
เออ มันเกี่ยวมันสุดยอดเลย
<laughs> เริ่มบ่อยากกลับบ้านแล้ว
โซฟาดิ
เริ่มบ่อยากกลับแล้ว
เออ
อยู่มองนี้ค่อยก็ติดอีหลีเด้ค่อยติดมองนี้ดิ
ติดแล้วติดมูติดผูกเลย
ติดหมู่อย่างหนึ่งนะ
เออ
แล้วมันไกลบ้านอีกนะมันเว้าอีสานคือกันนั่นอีก
เออมันบอกไงดิ มันบอกเนี่ย เอาเดี๋ยวไป นะครับ ที่ ห้ามลืมนะ <laughs> ห้ามลืมไปเลยครับ นี่ นี่ ตัดไป นี่
ม้ออื่นไปงานบ่ทันเปิดไลน์ให้แหน่เด้อ
เกี่ยวพร้อืม ไอ้
สิไปประมาณหกโมงครึ่งนะค่อยบ่ตื่นสายปาน นั้นดอก แต่ค่อยบ่ทิ่มไปเป็นแบบค่อยบ่ทิ่มไปเป็นกะดอก
เออ
ค่อยบ่เคยดอกทิ่มไปเป็นกะนะ นอกจากฉุกเฉินนี่ดิแต่หากตั้งแต่เฮ็ดงานมานี่ค่อยบ่เคยทิ่มนะแบบไปเป็นกะ
มันบ่ไหวดิ
ทิ่มไปเป็นกะบัดห่ามันฉุกเฉินขึ้นมาแล้วเราไปบ่ทัน บันบันทึกแล้วเด้อ
ฮะ คือกับว่า
อืมคือสมบูรณ์พูนผลเถอะวะ
ฮะ
สมบูรณ์พูนผล
อ๋อจะทุกเปอร์เซ็นต์หรอ
ฮะ
อ๋อจะอยู่คุกก่อนดิ
คุกก่อนนะ
อ๋อ
บ่คุกก่อนบ่ได้เด้อ
เออ
บ่เข้าเนียเด้
มันคือปลาดิ
<laughs> บ่คือปลาแล้วปลามัน มันนึ่งแล้วมัน ยดลงไปได้เนาะ
เออ เออ
นี่ค่อยว่ามันยังน้อยอยู่เนี่ย การกุ๊กที่จริงมันต้องเป็นกะละมัง
เลย
กะละมังกะละมังมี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 ขอบขึ้นนะค่อยซื้อไว้เยอะเมื่อวานอะไรยี่สิบบาท ค่อยไปได้มานะ
อืม
บ่ได้รถยนต์มา อยู่หลังรถยนต์ แต่ก็ได้ที่เราละเดี๋ยวหาวิธีเอ็ดดอก สายอิสระ
เรามันใส่ชิว
สายอิสระเนาะ
ใส่ซอส
ผมว่าไม่ต้องใส่เยอะนะฮะเดี๋ยวหัวล้าน
นั่นแหละจัดไปเหล้าขาวนำมาก่อนเลยนะค่อยไม่นั่น พูดสีดี
กึ่งไทยกึ่งลาวนะครับ ใส่ทั้งพริกไทยครับ
อืม
โอเคครับผม ถ้าคิดว่าจัดจ้านในย่านนี้แล้วก็พอครับ <laughs> ปรุงครับเครื่องปรุง โอเค
ไป
จัดไป
ไส้กรอกแซ่บครับ ไส้กรอกเนี่ย
แซ่บตัว บ่แซ่บซะสิซื้อ
ไส้กรอกหมู
อืม แต่กล่องเนี้ยต้องไปกินอยู่เมืองพุ่น
เราจะไปกินตรงนั้น
มาเมืองพุ่นนะ
อืมสุดยอด
บอกอยู่ถามอยู่ว่าบ่เอาบ่
แล้วเนี่ยขอซื้อมา
อืม
ดูทายดีป่ะ ลงมา
เราบ่ทันขาดคำ เสียดายบ่มีผักหอมมามีผักหอมปลูกนาเนี่ยโอ้โอเค
นึ่งไก่ นึ่งไก่สมุนไพรอ่ะ นึ่งไก่ใส่ไข่หนึ่งจานอ่ะ อืมให้ถูแล้วกันเลย อืม อืม กินไง
เดี๋ยวเดี๋ยวสุกแล้ว
อืมเขาต้มน้ำมันถ่ายเราเห็นไหม เออเขาไม่ได้ถ่ายแบบว่าหนึ่งความกันนี่มันต้องใส่หัวใช่ไหม
ฝุ่นเราถึงเรา
อืมเพราะฉะนั้นไม่ได้ไม่ได้กิน
เฮ้ยซังเด
อืม
ขอว่าภาษาเกาหลีก็ซังเด
อืม
ภาษาเกาหลีได้ซังเด
ใส่กวาก ซิมใส่กวากใส่ซาลา
ถามเพิ่นอยู่บ่เอาใส่กรอก บ่เอาใส่กรอกบ่
ควรอ่ะเสียงมาโป๊ะ
เอายกขึ้น เดี๋ยวถ่ายรูปก่อน
เออ